ท่านผู้ฟังครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำที่เกิดขึ้นและมันสิ้นสุดลงหลังจากใช้เวลา 2 ชั่วโมง 45 นาทีนี่แหละครับ ทรัมป์เคยระบุเอาไว้นะครับว่ามีโอกาสเพียง 1 ใน 4 ที่การเจรจาครั้งนี้จะประสบความล้มเหลว แต่ดูเหมือนว่าไอ้ 1 ใน 4 นี่แหละครับ มันล้มเหลวจริงๆ การเจรจาที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าไม่มีข้อตกลงใดๆ ที่เป็นชิ้นเป็นอัน ที่แสดงถึงการหยุดยิงหรือว่าสันติภาพที่มันจะเกิดขึ้น กลับกลายเป็นว่า กลายเป็นเวทีที่ปูตินสามารถมาแสดงจุดยืนได้อีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของสาเหตุต้นตอของเหตุการณ์ที่ทำให้รัสเซียต้องบุกยึดยูเครน นั่นหมายความว่าสงครามจะยังคงดำเนินการต่อไป ทรัมป์เคยระบุเอาไว้นะครับว่า หากผู้นำรัสเซียปฏิเสธนี่แหละครับ จะต้องเจอผลสนองรุนแรงมากๆ ตอนนี้เราก็ต้องมารอดูเลยแหละครับว่าผลสนองที่มันรุนแรงมากๆนั้น จะมีเหตุการณ์ประการใดเกิดขึ้นที่ทรัมป์จะใช้กดดันทางฝั่งของปูตินให้ยอมยุติสงคราม เพราะดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่มันประสบผลสำเร็จมีเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือการที่ผู้นำสองชาติมาพบเจอกัน แต่ภายหลังการพบเจอกันนี่แหละครับ รัสเซียก็ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครน มีรายงานการใช้โดรนซาเอ็ดโจมตียูเครน ทั้งๆ ที่การเจรจาก็กำลังดำเนินต่อไป นี่คือความสำเร็จของการเจรจาในครั้งนี้